ขอบคุณทุกคนครับ
โอ้โห สุดยอดมากๆนะคะกับน้องเอกของเรานั่นเอง ขออนุญาตเรียกน้องนะคะ เพราะว่าไปดูประวัติมา 21 ปีบริบูรณ์ โอ้โห อ่ะเอาเป็นว่ามางานแบบนี้แล้วพลาดไม่ได้ที่จะถามนะคะ เกี่ยวกับความรู้สึกว่ารู้สึกยังไงบ้างที่มาในงานเจมาร์ทโมบายโชว์ของเรา
ก็ก่อนแรกเลยนะ
ยังเหนื่อยอยู่ใช่ไหมคะ
นิดนึงฮะก่อนอื่นเลยคือเรารู้สึกดีใจมากที่เจมาร์ทให้เรามาทำตรงนี้นะฮะเราขอบคุณเจมาร์ทมาก
ค่ะ
แล้วเราก็รู้สึกดีใจที่มีแฟนๆที่มีคนอื่นมาร้องเพลงกับเราเรามีความสุขครับวันนี้
ค่ะแล้วโอ้ จะบอกว่าดูในทีวีหล่อแล้วนะ มาดูใกล้ๆยิ่งหล่อก็ไม่ใหญ่ หล่อไหมหล่อไหม โอ้กรี๊ดกันห้างแทบระเบิดเลยทีเดียวอ่ะแล้วแอปพลิเคชันไหนคะที่แบบปกติเนี่ยใช้ในชีวิตประจำวันอยู่แล้ว
ก็ส่วนใหญ่ผมก็จะใช้ YouTube นะฮะ
YouTube
ใช่ก็ฟังเพลงนู้นฟังเพลงนี้ฝึกเพลงไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับผม
นะคะก็แล้วในเรื่องของ Instagram เนี้ยถ้าเกิดสมมติว่าใครที่เหมือนแบบว่ายังไม่ได้ follow Instagram อะไรจ๊ะ
ของผมก็เป็นชื่อผมนะครับธนโชติแล้วก็ตัว K T H A N A C H O T E K ครับผม
Follow กันยัง follow แล้ว เดี๋ยวไป follow บ้างดีกว่า อาจจะได้รู้ข่าวสารของน้องเนาะอ่ะก่อนจะจากกันไปฝากผลงานเลยค่ะ
ก็ช่วงนี้ก็กำลังเดินสายโปรโมทอยู่กับเพื่อนๆ The Star อีก 7 คนนะครับ ส่วนตัวผมก็กำลังพัฒนาฝีมือตัวเองให้ดีที่สุด จะได้มีผลงานดีๆมาฝากแฟนๆครับผม
ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับน้องเอกขอเสียงกรี๊ดส่งท้ายให้กับน้องเอกเดอะสตาร์
ขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณค่ะ นี่นะคะ